ว้าว พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพี้
บ่อเหล็กน้ำพี้ อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ในอดีตคาดว่าเป็นคลังแสงสรรพวุธนานาชนิด สร้างอาวุธกอบกู้และปกป้องบ้านเมือง ของอาณาจักรไทยในสมัยสุโขทัยและสมัยกรุงศรีอยุธยา เนื่องจากเหล็กจากบ่อน้ำพี้เป็นเหล็กที่แกร่ง เหนียว เกิดสนิมยาก โดยเชื่อกันว่าเป็นโลหะมหัศจรรย์ มีพลังอานุภาพ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในตัว ซุกซ่อนในร่างกายแล้วศัตรูมองไม่เห็น เป็นของสูง เป็นเหล็กที่ใช้ทำพระแสงของพระเจ้าแผ่นดิน ใครมีไว้ในครอบครองเสริมบารมีคงกระพัน เป็นของหายาก ดาบน้ำพี้หนึ่งเล่มขายได้ราคามากกว่าข้าวเปลือกหนึ่งเกวียน ป้องกันคุณไสย พูดผีปีศาจ
นะเหล็กน้ำพี้
เวทมนต์คาถา หรือสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ศาลเจ้าพ่อเหล็กน้ำพี้พระท่านค่ะ
แก้อาถรรพ์ได้ เป็นตระกูลเดียวกันกับเหล็กไหล ส่วนอื่นๆรอบๆ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์บ่อเหล็กน้ำพี้ เล่าเรื่องราวภูมิปัญญาชาวบ้านแบบโบราณ แล้วก็มีจัดแสดง อาวุธ ต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ศาลเจ้าพ่อเหล็กน้ำพี้ ผู้คอยปกปักรักษาบ่อเหล็กทั้งสองบ่อ คือบ่อพระขันและบ่อพระแสง เป็นรูปเจ้าพ่อสามคน หล่อด้วยเหล็กน้ำพี้และเป็นศูนย์รวมสักการะสำหรับผู้ศรัทธา
ไหน
บ่อพระแสงและบ่อพระขัน เป็นบ่อเหล็กที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เชื่อกันว่า ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และเป็นบ่อเหล็กที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในประเทศไทย ในอดีตจะนำแร่เหล็กจากสองบ่อนี้ มาถลุงทำอาวุธ เพื่อใช้ในศึกสงครามสำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้น ปัจจุบันทั้งสองบ่อได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม แล้วใช้ไม้ที่จัดเตรียมไว้
ก็จะเลือกไม้ยาวๆไม้
ใช้ตกเหล็กน้ำพี้ นำไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ด้วยนะคะ
ไม้ยาวมากเลย นี่ค่ะแสงเดือน จะตกเหล็กกันนะคะตกเหล็กน้ำพี้นะคะ ไม้ยาวมากเลยนะคะ ให้ดูค่ะ ตัวนี้เหมือนเป็นแม่เหล็กนะ สาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
เย้
ข้าพเจ้าขออนุญาต
ได้สองเม็ดค่ะ
ตกเหล็กน้ำพี้
โอ้เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เก็บไปเป็นที่
ได้ไหมมาดูสิคะ ได้หนึ่งเม็ดค่ะ นี่ค่ะ ได้เล็กๆมาอย่างนี้ค่ะ นี่คือเป็น ไม้แล้วก็เป็นเชือกแล้วก็มีเป็นแม่เหล็กนะคะ จะ เอ่อเป็นการตกเหล็กน้ำพีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วที่แสงเดือนได้มานี่ เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอาไว้ กราบกราบสักการะบูชานะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สวยไหมล่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะ พอแสงเดือนเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันแล้ว อยากจะมากันแล้วละสิ มีโอกาสเชิญมาสัมผัสนะคะ ด้วยตนเอง
นี่ค่ะ
และครั้งนี้นะ
เหล็ก
แสงเดือนก็ได้เหล็กแล้วก็ไหลน้ำพีมาสักการะบูชาด้วย สวยงาม สวยสวยค่ะ สาธุ